ถังดักไขมันอุดตัน ต้องทะลวงถังดักไขมันออกเดี๋ยว มีตักไขมันด้วย เห็นรูไหม เห็นป่ะ ปัญหา เดี๋ยว เอาเพิ่ม มัน ห้องน้ำออกยัง โอ้โห ลดนะลดกล้อง โอ้โห ลดแล้วลดแล้ว ท่อประปาแตก น่าจะตันมา2 เดือน 3 เดือน ปลายโซ่โผล่เลย อ๋อพอแล้วพอแล้ว ปั่นอีกนิดนึง โอเคโอเคโอเค พอพอพอ ต้องตักไขมันออก ไขมันเยอะมาก ดู โอ้โห <laughs> น้ำแห้งเลย ใช้งูเหล็ก ปัญหา มีแต่ไขมันล้วนๆเข้าเมนจะตันได้ไหม ลองมาปั่นดู เปิด แห้งลง <laughs> ลองเปิดอันนั้นให้หน่อย
อันไหนข้างในเหรอคะ
ข้างในเลยครับ ข้าง ไหลมั้ยโอ้ อื้อหือ เปิดเลย
ปั้นออกปั้นออก โซ่ยืนเลย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน โอ้โห แห้งเลยนะ ปั่นออกปั่นเข้า เดี๋ยว อื้อหือ น้ำมันไหลมาจากข้างในเลย หายเลย ใช่ไหม นั่นแหละเซนเดียวพอละ อื้อหือ โอ้โห เต็มท่อเลย <laughs> ไขมันเป็นถุง